ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันแล้ววันนี้เรายังอยู่ในเกม ที เอฟ ทู กันนะครับผม เขาเป็นของปลอมนะผม เพิ่งเล่น โหลดมาตอนนั้นผมยังไม่ได้เล่นเลยเอาแล้วทีมตายบ่อยยังวะ จ้วงแม่งจ้วงแม่งเลย ว้าจะตาย อยาก มันอันนี้ผมโหลดมาจาก ใน Google อะไรผมโหลดมาจากใน Google นะแต่ว่าเป็น ก็เป็น Team Fortress สองที่สนุกแหละ ว่ามันก็ไม่ได้สนุกมากขนาดนั้นหรอกนะ โอ้เดี๋ยวขยับไปได้ เกมค้างไปเลย แล้วคุณอ่านคลิปอยู่อยู่ปะเนี่ย น่าจะคงอ่านอยู่มั้งผมยังไม่รู้เลย มียังมีเวลาเหนือทียังพอไหว โอ้ย ไอโล เมนิก เมนิก เฮลมี ไม่มีเฮลมี หายตัว หน้าอันนั้นเดอะเขา แล้วเมดิกแม่งมีปืนนี่ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยตาแรก จริงๆผมเล่นตาเมื่อกี้มานะอันนี้มันอันนี้ผมอันนี้เพิ่งเริ่มตาใหม่
Hey everyone, I just
ก็คือตอนเมื่อกี้พยายามฆ่าเยอะสุดแหละเอาแล้วเข้าโรบล็อกทำไมวะ มีท่าอะไรซื้อบ้างไหมเนี่ย ของราคาแพงๆโคตรจะเยอะเลยว่ะ เล่นโหมดต่อสู้กับหุ่นยนต์ก็แล้วกัน สปายถือว่าเป็นตัวโปรด สปายสำหรับผมก็มาเล่นสนุกนะถ้าใครชอบตัวอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมเราเอาเอาสักข้างเลยสักข้างอย่างเงี้ยข้างนี้กว่าข้างนี้ผมจะว่าเล่นว่าเล่นรีม รีโมทได้ โอ้ย ไอตัวไอตัวเอาระเบิดมาแล้ว แล้วกูบอกว่ากูเอาไม่เอารถถังนะจริงๆขอบอก ข้างหลังอ่ะไปโล หายตัว โอ้ shit ยิงหลัง เพื่อนกู
Mission begins in ten seconds.
เวฟสองมาแล้วมา
Five,
โอ้
three,
โอ้แม่ง
one.
ตัวพังมาแล้ว ตัวแม่งเออ เวฟแรกแม่งรถถังก็มาเลยไม่ใช่เวฟสอง ไฮโลเผามัน ตาย ไอตัวเออ ต่อไป เออ sniper มี ฟีนิกซ์มีคนเดียว ว่ากูจะเอาจะให้หมดเออหุ่นยนต์แม่ง หุ่นยนต์แม่งโคตรจะเยอะเลยเฮียแม่งเวฟแม่งเว้ย เกิดไหมเออเกิดมาแล้ว แทงแม่งแทงหลัง แทง ไอตัว แทงหลังยนต์แทงหลัง No โอ้โห ตัวไหนที่มันตีแรงๆอ่ะมีปะวะ อืมเล่นหุ่นยนต์นี่ ยังไม่สามารถผ่านเดือนสองเลยเพราะว่าเวฟสองไม่หุ่นยนต์อื่นที่ผ่าน ผมเพิ่งลงคลิปบอกฟุตไป ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Roblox แล้ว เรียกง่ายๆช่วงนี้ผมก็ มันก็ไม่เชิงเล่น Roblox อะผมก็เล่น Roblox บ่อยขึ้นอะแต่ว่าผมไม่ได้ ติดเกม Roblox น้อยลงแล้วค่อยมาอัดเกมอื่นนั่งเออเผื่อผู้คนเบื่อนะ เดี๋ยวดี <laughs> ไม่ได้เลยผมอยากรู้เลยฮะ ต่อไปอะ <laughs> กาปู <laughs> เว้ย
Mission begins in ten seconds.
เกมเกมโอเคเกมจะเริ่มแล้วเกมจะเริ่มแล้ว
Four, three, two, one.
เย้เพื่อนขโมยกระเป๋า พูดยังไงวะ โอ้ย สปาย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  อีด่านนี้สปายต้องเป็นตัวหลักวะ อุปาก ใช้ด่านไม่เข้า <laughs> ทีมกู แตกหนึ่ง ไป ช่วงหลังเลย โอเค ศพ sniper โอเค let's go boy ระเบิดเถิดเทิงติด engine เข้าท่อแอร์ อืมเดี๋ยวผมอาจจะมีเกม ที เอฟ สอง อี พี สองนะ อันนี้เป็นยังเป็น อี พี แรกอยู่เพราะว่า อี พี แรกเนี่ยผมแค่มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆ ถึงเวลาขโมย เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ ไม่มีใครอยู่ฐานเรื่องกูไปแล้ว เออ อีสปายเอ้ย แต่ละหมื่นแต่ละเด ทีมกูทำอะไรสักอย่างสิ ทีมนี้กูอาจจะต้องใช้โซเจอร์แฮะ เอือเรียบร้อยแพ้
The dog.
ไม่เป็นด่านนี้น่าต้องใช้โซเจอร์กับสเกลอะ ถ้าเป็นด่านแรกน่าน่าจะต้องคงต้องใช้ spy เพราะว่าไอ้อย่างนี้ไม่ต้องแบบ ก็คือบางทีบางด่านมันต้องมานั่งกังวลไง เดี๋ยวไอ้ด่านนี้ต้องใช้ ในด่านถ้ามันมี spy ก่อนแล้วกันเพราะ spy เดี๋ยวว่าเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วผมชอบมาสุดแหละ ผมเคยไปเล่นโซเจอร์เป็น อี พี ต่อกันก็แล้วกัน นะ <laughs>
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
อันนี้เรือเข้า ระเบิดคาหน้าเลย โอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวเจอได้กลับไปช่วยทีโดนย้ำสแกนดีเออ โอเคนะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอไว้ ขอขอ bye bye นะครับท่านผู้ชม